ใน1ปีที่เราพบเห็นนะคะ ในช่วงบุญเดือน3ค่ะ
ครับผม
งานสมโภชองค์พระธาตุล่าหนองนะคะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน3 เราก็จะไปพบเจอกันได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ที่องค์พระธาตุล่าหนอง
ครับผม
หลังจากนั้นค่ะก็จะมีบุญบั้งไฟเดือน6นะคะ
ครับผม
ก็คือวันนี้ที่นางเทียมค่ะจะมาประกอบพิธีร่ายรำเพื่อเป็นการทำนายนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นการบูชาบวงสรวงศาลาแดงด้วย
เป็นการบูชา ใช่นะครับเป็นการบอกกล่าวให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองหนองคายของเราได้รับรู้รับทราบว่าลูกหลานเมืองหนองคายยังรักยังศรัทธายังเคารพอยู่เสมอนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะเจอกันอีกหนึ่งครั้งในช่วงบวงสรวงองค์พระธาตุล่าหนองในประเพณีออกพรรษาเทศกาลบั้งไฟพญานาคนะคะ
ครับ ครับผม
มาแล้วนะคะนี่คือความงดงามของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ชาวหนองคายของเราปฏิบัติสืบต่อกันมาโดยคณะกรรมการชุมชนวัดธาตุนะคะแล้วก็ชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองหนองคายที่ได้ร่วมกันสืบสานงานประเพณีอันดีงามแบบนี้ นี่ค่ะไม่ว่าจะอากาศจะร้อนแค่ไหนนะคะ พี่น้องชาวเมืองหนองคายของเราร่วมมือร่วมใจกันนะคะเป็นภาพความอบอุ่นและประทับใจค่ะ
ครับก็ดูนะครับว่า พี่น้องของใครนะครับแม่ของใครยายของใครนะครับนี่คือ สิ่งที่บอกต่อๆกันมานะครับว่า งานบุญเดือนหกนะครับได้เริ่มขึ้นแล้วโดยนางเทียม นะครับของบั้งไฟเสี่ยงนะครับ การจุดบั้งไฟเสี่ยงครับน้องน้องเน็กครับ
ค่ะ
ก็เป็นการจุดเพื่อที่จะได้ทราบว่าถ้าบั้งไฟเสี่ยงที่จุดขึ้นไปนั้นขึ้นสูงนะครับก็แสดงว่าปีนี้ฝนฟ้าจะบริบูรณ์
ค่ะ อ๋อ
นะครับ น้ำท่าจะดีพืชผลทางการเกษตรก็จะดีงามด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะประมาณนั้นนะครับ
ซึ่งการจุดบั้งไฟเสี่ยงนะคะเราจะประกอบพิธีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับผม
ในขณะนี้ขอประชาสัมพันธ์นะคะท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่จจาน1221หนองคายกรุณาไปที่รถของท่านในเวลานี้ด่วนเลยนะคะหมายเลขทะเบียนกไก่จจาน1221หนองคายค่ะ
โปรดสังเกตครับโปรดสังเกตครับขวดน้อยๆนี่ไม่ธรรมดานะครับขวดน้อยๆนี่ นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าประเพณีของการ ทำบุญบั้งไฟนั้นก็คือประเพณีของความสนุกสนานนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในก่อนที่จะถึงฤดูการทำไร่ทำนา
ค่ะ
นะครับ
คุณครูคะ
ครับผม
นางเทียมที่สวมชุดแดงนี้จะต้องมีเป็น เป็นในลักษณะยังไงถึงจะสามารถมาเป็นนางเทียมได้คะ
ก็ถือว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านให้ความรักให้ความนับถือนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการเป็นนางเทียมได้นะครับเป็น ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในชุมชนนะครับยินดีครับยินดีครับนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานชุมชนไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการในการในชุมชนนะครับที่มาช่วยกันนะครับ
นี่แหละค่ะขบวนบั้งไฟขบวนแรกนะคะขบวนบั้งไฟเสี่ยง กำลังจะเคลื่อนผ่านหน้าประลัมพิธีไปแล้วนะคะ
โอ้ย มวนบ่พี่น้องมวนบ่ เอายิ้มแน่ยิ้มแน่ สวยงามครับสวยงามนะครับสวยงามทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันรักษาฮีตคองประเพณีช่วยกัน เบย อันนี้ก็สวยงามครับนี่สุดยอดเนี่ย เอา เอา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  สังเกตของสังเกตของพี่น้องของเด้อ ของน้องปลายฟ้า น้องปลายฟ้า เอาแอลออนไว้แอลออนไว้
โอ้มีแจกติ๊บด้วยนะคะ แจกติ๊บไปแล้
ปลายฟ้าปลายฟ้าอ่อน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 นะนี่อ่อนอ่อนหน่อย
ว
เอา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  โอ้ของได้สิเต็มไงบ่รอบบัดนี้ <laughs> เออเอาหอมหน่อยหอมหน่อยปลายฟ้าหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยเอ้ย เอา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  เอาโอ้ด่ามังกรใช่ไหมเนี่ย โปรดสังเกตโปรดสังเกต
สังเกตอะไรคะ
ตูด <laughs> เป็นตะมวนแท้ อ่ะดูความอ่อนช้อยของการไร่รำครับทีนี้ ได้รับความอนุเคราะห์
นางรำ
จากโรงเรียนเทศบาล3ยุวมูลบำรุงครับ โดยท่านผู้บริการรัตยาณหนองคายขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
สวยงามครับขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเสียงปรบมือด้ว
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหนองคายจากโรงเรียนเทศบาล3ยุวมูลบำรค่ะ
ย อ้าว ครับก็เป็นทีมงานจากวงโปงลาง ของโรงเรียนเทศบาล3ยุวบูรณ์บำรุงนะครับที่เราได้แชมป์ถ้วยพระราชทาน ประจำปี 2565 นะครับกับรางวัล 150,000 บาทนะครับ วงโปงลางจากโรงเรียนเทศบาล3ยุวบูรณ์บำรุงครับ
สุดยอดไปเลย
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
ค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
คุณครูอยู่นี่ลูกไม่ต้องกลัว
และนี่คือขบวนนางรำอ่อนช้อยนะคะนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเทศบาลเมืองหนองคายค่ะโรงเรียนเทศบาล3ยุวบูรณ์บำรุงค่ะ
ครับนอกจากเราจะเรียนในเรื่องของวิชาการแล้วเราก็ มีดนตรีนะครับดนตรีร้องเพลงดนตรีด้วยและที่สำคัญก็คือทำมาหากินได้ด้วยนะครับก็คือสามารถที่จะออกงานนะครับออกงานแล้วก็ได้รับเงินนะครับแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้ด้วยนะครับขอบคุณพี่หยงสูงครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเด็กจากทีมแชมป์จากโรงเรียนเทศบาล4นะครับ ร้องเล่นเต้นรำนะครับแชมป์ของภาคอีสาน นะครับจากเทศบาล4ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เทศบาล3นะครับก็เป็นการจัดการศึกษาของเทศบาลเมืองหนองคายครับเป็นการส่งต่อนะครับทำให้เราได้จัดการศึกษาได้อย่าง ครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุบาล ประถมศึกษามัธยมศึกษาแล้วก็อาชีวศึกษาครับ ก็หวังว่า เราจะได้รับน้ำฝนนะครับน้องนิกนะครับในช่วง ขอฟ้าขอฝนในบุญเดือนหกของเรานะครับ ร้อนเหลือเกิน วันนี้
อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะพี่น้องชาวเมืองหนองคายของเราได้ประกอบพิธีที่เป็นความเชื่อความศรัทธาภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นเชื่อว่าถ้าจุดบั้งไฟขึ้นบนท้องฟ้าแล้วจะเป็นการขอฟ้า